สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับตัว umarex นะครับ H&K MP5K ตัว Early Type นะครับ ก็จะเป็นตัว Body Lower อีกแบบหนึ่ง ตัวมาด้วยกล่องโลโก้ H&K ตามสไตล์ umarex นะครับ แล้วก็มี License by umarex มีสติกเกอร์เลเซอร์เป็นของแท้อะไรประมาณนั้น ด้านข้างก็จะมีตัวระบุสเปคคร่าวๆนะครับ ก็บอกส่วนของความจุลูกกระสุนนะครับ 30 นัด แล้วก็มีสเปคความแรงอะไรต่างหมดต่างๆคร่าวๆนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีหูจับสำหรับเวลาพกพากล่องไปนั่นเอง เวลาเราซื้อเราก็หิ้วตัวนี้ได้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นคำเตือนในภาษาต่างๆนะครับเปิดกล่องมาก็จะมีคู่มือ magazine แล้วก็ตัวปืนมาให้1กระบอกนะครับ แล้วก็มี loader กับหัว loader มาให้นะครับ ตัวปืนกับ magazine ก็จะบรรจุในกล่องโฟมแบบนี้เข้ารูป แล้วจริงๆจะมีกระดาษแข็งแปะอีกด้านหนึ่งนะครับ แปะทับลงไป ตัวคู่มือก็จะใส่ลงมาในทองซองพลาสติกพร้อมกับตัว loader นะครับ loader จะมีหัวไว้ช่วยสำหรับเวลาโหลดลูกกระสุนนะครับ ตัวหน้าตาโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สีดำๆ ก็ใครไม่คุ้นลองไปเปิดดู The Matrix ภาคแรกนะครับ Elevator Scene ก็จะมีตัวนี้ที่ Neo ใช้อยู่ พอมาโดยดูรูปลักษณ์ภายนอกกันนะครับ ก็ปืนจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีพันท้าย แต่จะมีมือจับด้านหน้าไว้ให้นะครับ เป็น SMG มีอยู่ 3 โหมดก็คือ Semi Safe Semi แล้วก็ Full Auto นะครับ ด้านกลางก็จะเป็นแบบนี้S ตัว S ตัว E ตัว F อะไรนั่นจะเป็นภาษาเยอรมันนั่นเองครับ ย่อมาจากภาษาเยอรมัน ตัวด้านหน้าจะมีเป็นศูนย์เปิดนะครับ แล้วก็มีหูไอไว้ใส่หูกระวิงเล็กๆตรงนั้นนิดนึง ตัวปลายกระบอกเนี่ยมันจะพอดีกับตัวศูนย์ด้านหน้า ไม่มีตัวเกลียวสำหรับใส่เก็บเสียงหรือ taser นะครับสำหรับ airsoft ส่วนนั้นน่าจะเป็น grip มือก็จับถนัดดีแล้วก็จะมีตัว stop hand stop ไว้ด้านหน้าเพื่อกันไม่ให้นิ้วเราเลยตัวปลายปากกระบอกนั่นเอง ข้างล่างก็จะโล่งๆครับ ไม่มี detail อะไรเลย ตรงบริเวณนี้ก็เหมือนเป็นคันรั้งนะครับ ไว้สำหรับดึงขึ้นลำขึ้นดึงโบนั่นเอง แล้วก็จะมีตุ่มตรงนั้นไว้เป็นพลาสติกกันลื่น มี marking ขนาดกระสุนนะครับ 9 มม. ตรงบริเวณด้านข้าง ส่วนด้านบนก็จะเป็นร่องรอย งานก็จะดิบๆหน่อยเหมือนกับการเชื่อมของปืนจริงนะครับ แต่ว่าสีก็จะมีคือสามารถเป็นรอยได้ง่ายตามสไตล์ umarex เช่นกัน texture เวลาเชื่อมก็จะเป็น แบบดิบๆเลย ก็ ระวังนิดนึงสีมันจะถลอกง่ายนะครับ เวลารับปืนก็ดูนิดนึง โหมดก็จะมีอยู่ 3 โหมดครับ Safe Semi แล้วก็ Full Auto ครับSEF เนี่ยมันจะเป็นย่อมาจากภาษาเยอรมันนะครับ โก่งไกก็จะค่อนข้างกว้างครับ แล้วก็ตัวไกนี่ก็จะกว้าง ใหญ่ทีเดียว ส่วนปลด magazine เนี่ยมันจะมีปลดด้านขวาด้วย แต่ว่า ใช้ด้านนี้จะง่ายกว่า ด้านใต้ข้างในก็จะเห็นเป็นตัวลูกสูบครับ ด้านใน บ่อแม็กค่อนข้างฟิตทีเดียว มือจับก็จะเป็นร่องนะครับร่องเข้ากับร่องนิ้ว แล้วก็เป็นชิ้นเดียวกับ lower ไปเลย ไม่ได้เป็นส่วนแยก เราเวลาจับก็จะเข้าร่องแบบนี้ ด้านล่างก็จะเข้ากับนิ้ว เป็นรูเฉยๆครับ ไม่สามารถเก็บของไม่มีฝาปิดนะครับสำหรับตัวนี้ ด้านท้ายไม่มีพานท้ายนะครับ จะเป็น ที่คล้องสายสลิง สายสะพายอะไรแบบนี้ได้ ครับ ด้านบนก็จะเป็น ร่องๆแบบนี้ แล้วก็มีตัว charging handle เขาเรียกอะไร cocking มั้งครับ ด้านบนจะมี marking H&K นะครับ แล้วก็มี serial number ส่วนด้านขวานี่ก็จะเหมือนกับด้านซ้าย จะ ต่างกันคือมีเรื่อง marking ตรงบริเวณ ช่องใส่แมกกาซีน แล้วก็มีช่องคัดปลอกตรงบริเวณนี้ครับ จริงๆร่องตรง upper นี่จะไว้สำหรับใส่พานท้ายของมันด้วยนะ เวลาเราดึงคันล้างก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ ถ้าลูกหมดมันก็จะ โบมันจะค้างประมาณนี้ ด้านนี้จะมี marking เป็น made in เยอรมันนะครับ ก็เดิมจะแปะสติกเกอร์ปิดไว้ แล้วก็ตรงปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปลดแมกกาซีน ซึ่ง มันกดไม่ค่อยออกหรอก ปรับโหมดจะมีแค่ด้านเดียวคือด้านซ้ายสำหรับคนถนัดขวานะครับ คนถนัดซ้ายจะไม่มี แต่จะมีสีบอกโหมดไว้ เวลา grip มือก็เหมือนกัน ด้านบนศูนย์เล็งก็จะเป็นศูนย์เปิดนะครับ ตัวด้านหน้าจะเป็นกลมๆ ด้านหลังก็จะเป็นแบบร่องสี่เหลี่ยม ไอ้ร่องตัวนี้คือจริงๆ ถ้าเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งมันจะสามารถปรับ ความกว้างของช่องได้ แต่ตัวนี้เหมือนกันหมดเลยสี่ด้าน อันนี้ส่วนหน้าก็จะเป็นกลมๆแล้วก็จะมีขีดนะครับ จริงมันจะมีของแต่งที่เป็นรุ่น Night อะไรนะ Night Sight ด้วยก็ สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าใครสนใจ เวลาเล็งก็จะเป็นเช่นนี้ครับ มันก็จะมองผ่านตัวช่องสี่เหลี่ยมไปแล้วก็จะ มีวงกลม นำสายตาไปสู่ที่ขีดตรงกลางครับ ก็ถือว่าเล็ง รวมสายตาง่ายทีเดียว ยิ่งถ้ามีจุดเป็นเส้นไฟเบอร์น่าจะดีมากเลย แมกกาซีนบรรจุ 30 นัดนะครับ ใช้กินแก๊สก็จะมี marking ขนาด กระสุน 9 มม อยู่ด้านล่างแค่นั้นนะครับ โดยรวมก็จะไม่มีอะไรมีเป็นแบบเรียบๆเลย แมกกาซีนจะเป็นกรอบมันจะเป็นเหล็กนะครับ ข้างในก็จะเป็นโลหะนั่นแหละ จะไม่เห็นลูกนะครับ เพราะว่า มันจะโหลดจากด้านบนก็คือปิดค่อนข้างสวยงามทีเดียวถ้าไกลสายสะสมนี่ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างสวยก็คือไม่เห็นตัวลูก BB เลยเวลาใช้งาน ส่วนด้านบนก็เวลาโหลดลูกมันก็จะเป็นกดลงไปครับ สลับซ้ายขวาเวลาลูกมันเข้าไปนะครับ ปากแม็กก็จะบินบินหน่อยเพราะว่ามันจะโดนตัว nozzle head กระแทกไปนั่นเอง เติมแก๊สด้านล่างครับ อันนี้ก็ถือเป็นจุดบอดนิดนึง อาจจะเห็นชัดเจน แล้วก็แมกกาซีนจะต้องเป็นรอยแน่นอนครับ เพราะว่าความฟิตของตัวแมกกาซีนกระบอกแม็กค่อนข้างสูงมาก แรกๆมานี่จะใส่ยากมากเลย มาดู น้ำหนักไกกันนะครับ น้ำหนักไกนี่ค่อนข้างหนักทีเดียว น่าจะปอนด์กว่าๆได้มั้ง ไม่แน่ใจครับ ก็ ปลดมาที่โหมด semi ตัว reset ก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกับ เวลาเราปล่อยไกนะครับ มันก็จะอยู่ตำแหน่งที่เดิมตลอด เลื่อนมานิดนึงก็จะเจอกับ wall ครับ wall ก็ไม่แข็งมาก แต่ก็คือ เดินไกลไม่ค่อยลึก แล้วก็แต่ว่ามีน้ำหนักพอสมควร แล้วก็สำหรับ MP5 ก็จะต้องมา slap ตรงนี้นั่นเอง HK slap นะครับ ก็ อย่าทำรุนแรงแล้วกันมันเป็น airsoft มันอาจจะแตกได้นะครับ ก็ถือว่าเพลินทีเดียว แรกๆก็ไม่กล้าตบหรอก ตัวก้านมันจะเป็นเหล็กนะครับ แต่ว่าข้างในมันจะเป็นแค่โลหะนะครับ ไม่ได้เป็นเหล็ก ตัว cocking tube มันจะเป็นแค่โลหะ ไม่ได้เป็นเหล็กท่านั้นก็มีโอกาสแตกได้ ก็ ใครเล่นก็เล่นๆ อย่าไปเล่นมันเยอะแล้วกัน มาดูภายในกันต่อนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องปลดแมกกาซีนออกไปแล้วก็ เราจะต้องถอด pin ทั้งหมด4ตัวนะครับ ถ้าจะถอดแยกชิ้นไปเลย โดยที่จะถอดตัวท้าย2ตัวแล้วก็มีตรง ด้านหน้าแล้วก็ตรงไอ้ที่ปลดแมกกาซีนนะครับ ตัว pin มันค่อนข้างฟิตนะครับ ก็อาจจะใช้มือดันไม่ไหว อันนี้ผมดันได้แค่ตัวเดียวก็คือตัวเนี้ย ตัวตรงส่วนหลัง ใช้นิ้วดันได้ครับ นอกนั้นก็คือต้องใช้ ค้อนตอกครับ เพราะว่าแน่นแบบแน่นมหาศาลมาก โอเคแล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยครับ ก็ต่อกันค่อยๆส่งนะครับระวังนิดนึงเดี๋ยวจะไปโดนอย่างอื่น อันนี้ผมก็มี ค้อนช่วยตอก ก็ตอกไปครับที่เหลืออีก3ตัว ตอกเสร็จแล้วเนี่ยก็ด้านหน้าเราจะสามารถถอดคลิปออกมาได้เลยมันไม่ได้ล็อกอะไรครับเหมือนกับสวมไว้เฉยๆประมาณนี้ ส่วนด้านหลังนี่มันจะมีตัว ท้ายหูกระวิงเนี่ย ก็ดึงออกมาเป็นชิ้น lower กับ upper นี้ก็ถอดออกมาได้เลย ถ้าเราไม่ถอดพินตรงด้านล่างก็สามารถที่จะแยกชิ้นได้เหมือนกันเหมือนกับพับ M4 ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้ครับแยก4ชิ้น มาดูตัว ด้านหน้าก่อนกริปก็จะเป็นคงเป็นพลาสติกนะครับ ก็จับถนัดดีทีเดียว เวลาใช้เล็งอะไรพวกนี้ครับค่อนข้างสะดวก ดูแข็งแรงดีแหละไม่น่าจะแตกง่าย ส่วน upper นะครับ upper ก็จะเป็นโครงมันจะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยยกเว้นท่อนอกนะครับที่ไม่ได้เป็นเหล็ก แล้วก็เวลาเราออกเราโบออกเราก็ต้องดัน ไอ้คันลังเข้าไปโบก็จะดันออกมาแบบนี้ ตัวคันลังตรงนั้นมันต้องใช้ มันจะมีรูอยู่ครับเนี่ยครับอยู่ตำแหน่งนี้ปุ๊บ เราก็จะต้องเอาพินเนี่ยดันจากข้างล่างขึ้นไป จริงๆมันคงจะต้องเอาอะไรนะเอาท่อนอกออกก่อนมั้ง อันนี้ผมไม่ได้ถอดออกมานะครับก็คือหลักการมันก็จะเป็นประมาณนี้ตรงนี้ก็จะมีหูกระวิงเป็นเหล็ก ก็มาพิสูจน์กันครับตรงนี้มันไม่ได้เป็นเหล็กนะ เอาแม่เหล็กมาดูด ตัวทูบข้างในก็จะไม่เป็นเหล็กครับไอ้ที่มันติดนี่เพราะมันติดกับ body นั่นเองมันเหมือนเป็นโลหะอะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่แน่ใจ แต่ว่าพอเอาแม่เหล็กดูดข้างหน้ามันก็ไม่ติด ส่วนตัวแกนตรงที่เราจะตบเนี่ยมันจะเป็นเหล็ก ครับอันนี้ค่อนข้างแข็งแรง ประมาณนี้ ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นเหล็กหมดเลย แม่เหล็กดูดติดหมดเลยครับแทบจะหมดเลยของตัว upper ศูนย์เล็งเอยตัว body ตัว โครงด้านหน้าตัว บ่อแม็ก ตัวปลดแม็กไม่ได้เป็นเหล็กนะครับตัวหูกระวิง ตัวแกนตรงนั้น ตัวศูนย์หน้านี่มันจะไม่เป็นเหล็กมันจะมีเหล็กแค่แกนวงด้านในตรงนั้นนิดเดียว แล้วก็ท่อนอกครับ คือ part ทั้งหมดอยากเป็นเหล็กก็ต้องไปซื้อมาเปลี่ยนนั่นเอง ส่วนด้านในตรงนี้ผมก็พยายามจิ้มจิ้มดูก็ ไม่ใช่เหล็กอะ แม่เหล็กดูดไม่ติดครับ ก็ใครจะสแลชมีเยอะๆก็ ระวังนิดนึงแล้วกัน ส่วนด้านในก็จะเป็นตัวเรือน hop แบบสีเงินๆแบบนั้นนะครับ แล้วก็จะมีรางด้านข้าง ไว้สำหรับให้ตัว โบมันวิ่งตามร่องนั่นเอง ตัวเรือน hop ก็จะติดกับตัว คล้ายๆกับอะไรนะ ตัว ล็อก magazine ตรงนั้นเลยครับ คือเวลาหลักการมันคือเวลาหยุดเนี่ยโบมันจะไปชนตัว ลิ้น ส่วนตรงนี้ด้านหน้าจะเป็นเรื่องปรับ hop ครับ มันจะเป็นวงล้อ เราก็จะหมุนคลิกคลิกคลิกโดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยมันจะเป็นการ ปรับ hop เพิ่มนะครับ ส่วนหมุนตามเข็มก็จะเป็นปรับ hop ลงนั่นเอง ก็จะใช้คลิกคลิกมันจะมีลูกศรอยู่ตรงนี้ครับ ชี้ไปทางขวามือแล้วก็เขียนว่า up แต่ว่าต้องถอด handguard ออกมา เวลาจะปรับนะครับ ส่วนด้านหลังจะมี serial number ของตัวปืนนะครับ ที่เป็น serial ของ VFC ตรงนี้ จะมีรุ่นกับก็คือมีปีเนี่ยไอตัวหน้าจะเป็นปี 22นะ ตัวโบเป็นโลหะนะครับ เป็นอลูมิเนียมมั้ง ส่วนตัวข้างใน แกนโบด้านบนจะมี ตุ้มเหล็กอยู่ข้างในเพื่อเพิ่มน้ำหนัก ตรงนี้จะเป็น roller หลอกนะครับ ไม่ได้มี เป็น ลูกปืนแต่อย่างใด ก็คือเหมือนทำฟอร์มมาเฉยๆอะ ด้านล่างก็จะเป็นตัว nozzle หัว nozzle จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆเขาทำเป็น เสริมเหล็กมาให้นะครับ มันจะแข็งแรงกว่าเวอร์ชั่นเดิม แต่ว่า มันก็ยังมีโอกาสแตกอยู่ดี ถ้าจะไม่งั้นถ้าให้ทนทานก็ต้องไปซื้อ nozzle อลูมิเนียมมา ส่วนตัวนี้มันไม่ได้ติดที่โบนะครับ มันติดที่ตุ้มเหล็กที่อยู่ด้านใน ครับ ประมาณนั้น ตัวโบก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้ เดิมๆจะไม่มีซีไม่มีจาระบีอะไรนะครับ อันนี้ผมมาใส่เพิ่มเอา ด้านท้ายจะมียาง buffer เอาไว้สำหรับ stop bolt นั่นเอง แล้วก็มีหูกระวิงด้านหลัง ก็ ถือว่ามันคงไม่ได้แตกง่ายๆแบบ MP7 แล้วกัน ครับ น่าจะทนอยู่เพราะว่ามันเกี่ยวกับ body ด้วย ส่วน lower ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เราสามารถถอดชุดเกียร์มันออกมาได้โดยการ หมุนตัว ปรับโหมดขึ้นไปด้านบนครับ ดันไปตึ๊บมันก็จะหลุดแบบนี้ เราก็สามารถเอา อะไรนะชุดยิงออกมาได้เลย ชุดยิงก็จะมีตัว ชุดลั่นไก ชุดลั่นไกมีไกมีอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นกรอบพลาสติกธรรมดาไม่มีอะไร ถอดง่ายทีเดียว จะไปเปลี่ยนใครไม่ชอบตัวนี้ <laughs> เปลี่ยนกับ body ตัวอื่นก็ได้นะ จุดลั่นไกจะไม่กล่องมันจะไม่ได้เป็นเหล็กนะครับ แต่ว่าหมุดเอยเซียเอยอะไรหลายๆส่วนมันจะเป็นเหล็ก ตัว hammer ก็ไม่ได้เป็นเหล็กครับ ตัวตอกวาล์วก็ไม่ใช่เป็นเหล็ก ตัวอะไรนะ ตัวไกตัว trigger ก็ไม่ได้เป็นเหล็กเหมือนกัน มันจะมีแค่บางส่วนเท่านั้นที่เป็นเหล็กนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้เหล็กแบบล้วนๆเลยก็ สั่งของแต่งเข้ามาครับ อารมณ์คล้ายๆกับAK ของ GHK เลย ก็คือข้างในไม่ได้เป็นข้างในเป็นโลหะ ใครอยากได้เหล็กทนๆก็ไปซื้อเปลี่ยนเอาอะไรประมาณนั้น แต่ว่าตัวที่มันรับแรงเยอะๆก็เป็นเหล็กอยู่ก็ถือว่าทนอยู่พอสมควรละมั้ง ประมาณนี้ครับสำหรับชุดเกียร์ เอ้ย ชุดลั่นไกแล้วกัน ตัวปรับโหมดจะเป็นเหล็กนะครับ อย่างน้อยๆตัวนี้ก็เป็นเหล็กแหละ ก็ทนทานทีเดียว เสร็จแล้วเราก็มาประกอบร่างครับ ประกอบคืนก็เอาชุดลั่นไกใส่เข้ามาครับ สวมไปเลยไม่มีอะไรล็อกทั้งนั้น สวมเข้าร่องมันจะลงพอดี แล้วก็เอาตัวปรับโหมดเสียบ ด้านบนครับ แล้วก็ดัน แล้วก็เลื่อนไปที่ตัวตำแหน่ง safe ดันเข้าไปมันก็จะล็อกลงล็อกพอดีมันจะมีช่องมันอยู่ ก็ลงไปปุ๊บ แล้วก็ล็อกแค่นี้เอง เรียบร้อยง่ายๆ นี่จะลอง test ดูก็ได้ แพะ ประมาณนี้ใช้งานได้โอเค ต่อไปก็ มาดูส่วนตัว upper ครับ upper นี้ก็จะใส่โบ เราก็เอา จุดโบมาใส่เลยแค่นั้นเอง เสียบเข้าไปในร่องให้สุดจบ แล้วก็มาประกอบครับ ก็จะใส่พินทีหลังก็ได้ครับ ก็ประกอบใส่เข้าไป เอา handguard มาสวมไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยตอกหมุด ตัวตูดด้านท้ายครับ ดูดีๆนะครับ ด้านบนด้านล่างไม่เหมือนกัน จากนั้นก็เอาหมุดมาล็อกทั้ง4จุดนะครับ ตามเดิม ตอกหมุดเสร็จเรียบร้อยลอง test การใช้งาน ก็โอเคเรียบร้อย ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มาทดสอบความเร็วลูกแล้วก็กลุ่มกระสุนด้วย ลูก 0.20 นะครับ แล้วก็แก๊ส 12 กิโลนะครับ อันนี้ใช้แก๊สของการ์เดอร์ เวลาโหลดลูกก็ถ้าไม่ใช่หัวโหลดแล้วก็มือบังๆไว้ก็ได้นะ ก็คือดันส่วนของด้านหน้าครับ ดัน ทิ่มจากด้านบน ครับ เติมแก๊สก็เติมตูดด้านล่างแค่นี้เองไม่มีอะไร ก็จะเติมเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่สะดวกเลย ความเร็วเฉลี่ยก็จะความเร็วมันก็จะประมาณ 320 ครับ ก็ถือว่าลง CQB ได้เลยโดยที่ ไม่ต้องทำ nozzle อะไรเลย เพราะว่าท่อนอกมันค่อนข้างสั้นนั่นเอง ท่อในมันอยู่แค่ 112.5 มิล ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สเปคประมาณนี้ ความเร็วเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 300 fps ครับ มาทดสอบกลุ่มกระสุนที่ระยะประมาณ 10 เมตรนะครับ ด้วยกระดาษขนาด A4 ก็กลุ่มกระสุนถือว่า ค่อนข้างแคบทีเดียว แต่ว่ามันด้วยศูนย์เปิดกับ grip แบบไม่มีพันท้าย มันก็เลยทำให้รู้สึกแปลกๆนิดนึงแค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าจะจับเป็น grip แบบ ปืนสั้นก็ได้นะ full auto ครับ full auto นี่เละเทะมาก feeling recoil ก็จะไม่ค่อยแรงมากครับ ก็คือเนี่ย อันนี้จับมือเดียวเลย อารมณ์คล้ายๆกับปืนพกเลยแล้วกัน แต่ว่าเสียงค่อนข้างดังมากทีเดียว ก็ใครสนใจก็ลองไปหากันมาดูครับ umarex H&K MP5K ก็จริงๆก็จะมีเรื่องบั๊กเรื่องอะไรพวกนี้นิดๆหน่อยๆครับ ถ้าใครยอมรับได้ ก็สะสมก็สวยดีครับ marking สวย สีสวย ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ